ผมเห็นเขาพูดถึงเรดาร์ผมมีความรู้สึกว่าเรดาร์มันไม่ใช่มาใช้พื้นที่ราบ
ใช่ครับ
ยิ่ง เรดาร์มันต้องไปใช้พื้นที่เขา
ใช่ครับ
พื้นที่เขาเพื่อต้องการจะดูตำแหน่งที่เรียกว่า ดูความสูงของเขาเป็นภาพสามมิติ
ครับ
เพื่อจะรู้ต้องการจะดูตำแหน่ง
ครับ
แต่บนนี้ไอ้พื้นที่ราบเนี่ยมันมีบันทึกวาจา มันมีรายงานอะไรอยู่แล้วและบอกตำแหน่งของหลักหมุดที่ชัดเจน
ใช่ อืม
มันไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อน
อืม
ดังนั้นไอ้การที่จะเคลื่อน หรือว่า ผลักดัน ชาวกัมพูชาที่เข้ามาบุกรุกประเทศไทยแล้วอยู่เป็นกลุ่มหมู่บ้านกลุ่มหมู่บ้านเลยนะ ผมว่าถึงเวลาหนึ่งเราต้องตัดสินใจแต่ตอนนี้พฤติกรรมที่เกิดขึ้นมันเหมือนการยื้อเวลา
ครับ
ยื้อเวลาให้คนลืมๆไป
อืม
ในช่วงที่คนไทยมีความรู้สึกว่าตื่นตัวหน่อยก็ action
อืม
แต่ตอนนี้พยายามดึงเรื่องให้เงียบเรื่องเงียบดีไม่ดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้พี่ติดตามดูนะฮะดูเท่าว่าจากนี้ไปหนึ่งเดือนดูเท่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเพราะสุดท้ายแล้ว เราต้องจัดการที่เขมรเข้ามา มายึดแผ่นดินไทยนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าที่จะบ้านยาแก้วหรือบ้านหนองจานเราต้องจัดการนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่จัดการไม่อืม
เนี่ยครับที่คุณหมอวรงค์พูดมาเนี่ยคือความจริงเลยนะครับขณะนี้เป็นอย่างที่คุณหมอวรงค์ว่าเลยเนี่ยเราเนี่ย โดนเขาซื้อเวลาตลอดแล้วเราก็ไปเล่นเกมตามเขารวมทั้งไอ้บิ๊กเล็กด้วยก็เล่นเกมตามเขาตลอดจนคนฟังข่าวฟังแล้วก็รำคาญมากเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไอ้อาวาก็เสือกมาด่าเราอีกเอาเอาเจรจาสันติภาพมึงไม่เอาเอาเจรจาใหม่เอ๊ะมาแทรกแซงกิจการภายในอีกโดนพลเอกรังสีเขากระแทกหน้าว่ามึงคือไส้ศึกอะต้องโพสต์โอ้โหแก้ตัวใหญ่ท่านรู้สึกยังไงครับเนี่ยแล้วไอ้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 แม่มาเลนี่นายกมาเลเนี่ยมันผิดมารยาททางการทูตนะครับมันแทรกแซงเราเลยนะครับ
อันวานี่ผมก็ด่าไปหลายรอบแล้วพี่อันวาไม่ทำตัวไม่เป็นกลาง
ใช่ครับ ครับ
อันวานี่ทำตัวเป็นขี้ข้าอเมริกาที่จะเข้ามาแทรกแซง
อืม
อย่าลืมว่าไทยกับเขมรเราตกลงกันไว้ว่าปัญหานี้เป็นเรื่องของทวิภาคีเพื่อนบ้าน
ถูกต้องครับ ครับ
เจรจากันสองประเทศคนอื่นไม่ต้องมายุ่ง
ครับ อืม
ดังนั้นพฤติกรรมของอันวาอย่างที่ผมเล่าให้พี่ฟังครั้งหนึ่งแล้วว่า
ครับ
อันวาเนี่ยเวลาเกิดเรื่องเนี่ยทหารไทยขาขาดนะ
ครับ
อันวาคุณต้องตำหนิเขมร
ครับ
ถูกไหมฮะเอามาต้องตำหนิเขมรว่าทำไมคุณทำแบบนี้นะเมื่อหลังจากแค่ลงนามสันติภาพมาไม่กี่สัปดาห์เองนะ
ใช่ครับ เออ
ทำไมปล่อยให้ทหารไทยต้องมาขาขาด
เออ
แต่เอามาไปชมเขมรว่าเขมรชื่นชมที่เขมรรักแนวทางสันติภาพขณะที่เขมรเป็นผู้กระทำแต่อามาไปชมเขมรผมว่าอาวาเนี่ยทำตัวอย่างเงี้ยอามาไม่เป็นกลาง
อืม ถูกต้องเลยครับ
อามาสมควรถูกตำหนิ
ถูกต้องครับ
และผมทราบข่าวว่ากลุ่มพี่น้องกลุ่มรวมพลังจะยกขบวนไปที่สถานทูตทั้งอเมริกาและสถานทูตมาเลเซียเพื่อไปด่ามันไปด่าที่สถานทูตมันสะท้อนให้พี่น้องชาวมาเลเซียได้รับรู้ว่านายกรัฐมนตรีของมาเลเซียไม่ได้ทำตัวเป็นกลาง ทำตัวไม่สมกับเป็นประธานอาเซียน
อืม
อืม
ใช่ครับจะไปวันสองวันเนี่ยครับพอพิชิตเขาเตรียมตัวไปแล้วครับไพศาลพืชมงคลก็จะไปด้วยครับเนี่ยบอกไปหน้าไปด่าหน้าฐานทูตมาเลครับบอกผิดธรรมเนียมการทูตเราเริ่มทนไม่ไหวแล้วแสดงว่าภาครัฐหน่อมแนมอย่างคุณหมอว่าถ้าภาครัฐทำงานดีประชาชนไม่ต้องออกใช่ไหมครับ
คือผมผมคิดว่าจริงๆนะพี่ถ้าทุกอย่างมีความชัดเจน ปัญหานี้มันคาราคาซังมานานนะ
ครับ
อ่าผมบังเอิญผมไปศึกษาข้อมูลย้อนหลังปีสี่เก้าถึงปีห้าหนึ่งแถวๆหลักหมู่ที่สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หกเนี่ยเคยมีการสำรวจร่วมกันแล้ว
ครับ
แล้วเหมือนกับคาราคาซังอยู่ตรงเนี้ย ล่าสุดท้ายวันนี้เวลาถึงวันหนึ่งประชาชนไม่พอใจ พื้นที่นี้มีประชาชนเป็นเจ้าของแต่ปล่อยให้เขมรมายึดครองประชาชนที่เป็นเจ้าของต้องการจะยึดพื้นที่คืน
เออ เออ
แต่ปรากฏว่าไปมาภาครัฐเหมือนกับจะร่วมกับเขมรในการซื้อเวลาแล้วกังวลใจจริงๆกลายเป็นการซื้อเวลา
ครับ
ไม่ใช่แก้ปัญหา
ครับ
อย่างนี้หน่อมแนมมาก
ครับ
มันจึงไม่แปลกใจอย่างที่พี่บอกว่าเขมรประเทศก็เล็กกับเราศักยภาพก็น้อยกว่าเรา แต่กลับกลายเป็นว่าคุณคือปล่อยให้พูดง่ายๆคือปล่อยให้เขมร ให้ประชาชนเขมรมายึด พื้นที่ของประเทศไทยได้อย่างไร
อืม
ประชาชนไทยที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่เขาต้องการพื้นที่คืนเขาต้องการพื้นที่ไปทำมาหากิน
อืม อืม
ผมถึงมองว่าเจ้าหน้าที่รัฐเองภาครัฐเองหน่อมแนมฮะ
อืม
แล้วปล่อยให้เกิดปัญหาตามมา
ครับ ก็วีระเขาพาไปเจ้าของที่เลยครับ
ผมย้ำกับพี่อีกนิดนึงนะพี่ เชื่อไหมครับพี่พี่ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไทยภาครัฐไทยทำตัวเข้มแข็ง
ครับ
ยึดข้อกฎหมายจริงจังนะ จะไม่มีปัญหาแล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายสามารถแก้ปัญหาได้ คำว่าสันติภาพถ้าหน่อมแนมมันเกิดไม่ได้ สันติภาพมันต้องเกิดภายใต้จริงจังข้อกฎหมายทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งหน่อมแนมทำตัวโอนอ่อนผ่อนตามไปเรื่อยหรือดีไม่ดีอาจจะมีผลประโยชน์ไปอย่างในพื้นที่ตรงนั้นมันถึงทำให้ประชาชนไทยเดือดร้อน
น่ากลัวมากครับผลประโยชน์ก็ดูนะครับเมื่อวานนี้ไอ้บิ๊กเล็กมันประชุมสภากลาโหมบอกว่า คนไทยเนี่ยมีประสบเคราะห์กรรมที่เขมรเนี่ยห้าถึงหกพันอยู่ทั้งหมดหกสิบจุดแล้วก็ถามว่าแล้วยังไงต่อไปอ่ะ ก็เฉยๆอ่ะดูเกาหลีนี่ครับไม่กี่คนอ่ะเขาบุกเลยอ่ะครับไอ้นี่ก็เฉยๆก็บอกว่าห้าหกพันแล้วมึงยังปล่อยให้คนไทยโดนอยู่ตั้งหกเจ็ดสิบจุดได้ยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย
ผมขอเสริมนะครับเพราะว่าเวลาเราเห็นพี่ดูตัวอย่างประเทศจีน
ครับ ครับ
ส่งรัฐมนตรีช่วยมาเลยนะฮะ
ครับ
มาจัดการตอนนั้นที่พม่า
ครับ
และที่เขมรนะคนเกาหลีตายเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลเกาหลีส่งทีมมาที่ส่งทีมมาที่ประเทศกัมพูชา และอานิสงส์ที่รัฐบาลเกาหลีส่งทีมมาที่กัมพูชามันทำให้คนไทยบางส่วนได้โอกาสในการหลบหนี
ใช่ครับ
ออกมาประเทศไทยเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสได้คุยกับเขาเหมือนกันเขาเป็นคนไทย
เออเออ ครับเป็นไงบ้างครับ
เออ
อ่า
คือเขาเล่าให้ฟังเลยว่า
ครับ
เนื่องจากว่ามันจะมีการขนย้าย
อืม
เพราะทีมเกาหลีจะลง มีการขนย้าย แรงงานไทยที่อยู่ในในกลุ่มพวกสแกมเมอร์
อืม
เขาเล่าให้ฟังนะว่าจังหวะนั้นเองที่จะมาขนย้ายเนี่ย เนื่องจากทีมเกาหลีจะเข้ามาเขาเลยฉวยโอกาสนี้วิ่งวิ่งหนีเลย
เออ
วิ่งหนีไอ้พวกนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เพราะต่างฝ่ายต่างวิ่งหนีเขาต้องไปสู้อยู่ในกองขยะนะ
อืม เออ
คือหลังจากหนีไปแล้วไม่รู้ไปที่ไหนไปหากองขยะไปมุดตัวอยู่ในกองขยะแล้วจนกระทั่งมีคนกัมพูชามาเห็น แล้วคนกัมพูชาก็เลยเอาเขาไปอาศัยอยู่ที่บ้าน
อืม
สองสามวัน
อ่า
แล้วสุดท้ายเขาก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวคนกัมพูชาเนี่ยจะส่งส่งผู้หญิงคนนี้
ขาย ขายต่อ
กลับไปที่เอ่อเอาไปขายต่อแล้วแต่โอเคเขาก็ก็เหมือนกับประชาชนทั่วไปก็มีความมนุษยธรรม
อืม ครับ อืม
สุดท้ายก็เลย ให้ลูกชายเข้ามาช่วยคุยแต่เนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างคุยไม่รู้เรื่องก็ใช้ Google Translate
ครับ
คือขออินเทอร์เน็ตเขาแล้วจนกระทั่งติดต่อมาที่เมืองไทยได้แล้วติดต่อมูลนิธิมาช่วยคนไทยกลับมาได้
อืม อืม
ผมถึงบอกว่า อย่างน้อยรัฐบาลคุณต้องเห็น ชีวิตคนไทย เห็นคุณค่าต่อชีวิตคนไทยเหมือนรัฐบาลต่างชาติ
เออ
ไม่ใช่คุณก็รับรู้อยู่แล้วว่าคนไทยถูกหลอกไป
เออ
ถ้าคุณรับรู้คนไทยอยู่หลอกไปคุณต้องยื่นโนติสให้รัฐบาลฮุนเซนรัฐบาลฮุนมาเนตว่าเฮ้ยคุณต้องจัดการต้องปล่อยคนไทยกลับมา
อืม
ไม่ใช่ปล่อยไปเรื่อยแบบนี้ไม่ทำอะไรสักอย่าง
อืม
มันมันเทียบกับประเทศอื่นไม่ได้เลยพี่
อืม
คือคุณรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีคนไทยติดอยู่ที่นั่น
อืม
ถ้ารู้แล้วมีคนไทยติดอยู่ที่นั่นอย่างล่าสุดขนาดเนี่ยผมยังรู้เลยว่ามีคนไทยติดอยู่ที่นั่นเพราะมีคนไทยที่หนีมาใต้เล่าให้ฟังเพิ่งหนีมาเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองพี่
อืม เออครับ
ปลายเดือนตุลาอันนี้มันพฤศจิกาคนไทยเล่าให้ฟังงั้นถ้าที่รัฐบาลคุณต้องยื่น โนติสไปยังรัฐบาลของคุณมาเดชเลยว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วคุณต้องปล่อยให้คนไทยกลับบ้าน
เออ
ไม่ใช่รัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยปัญหาชายแดนก็ไม่แก้ไขอะไรสักอย่างณขณะนี้
อืม ก็บิ๊กเล็กแถลงข่าวเลยครับห้าถึงหกพันนะครับคุณหมอแต่ก็ไม่บอกว่าจะทำอะไรต่อไปก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เขาส่งมาแล้วเขาจะส่งไปหาพ่อมึงแหละครับก็เขาเป็นคนจับไปอ่ะไอ้เวรแล้วเนี่ยครับคนไทยมันก็คุณภาพชีวิตรัฐบาลไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับ ว่ากันตามยถากรรมเลยคุณหมอ
คือยิ่งระดับรัฐมนตรีกลาโหมพูดเนี่ย มันสะท้อนถึงความอ่อนแอเลยนะพี่
ใช่ครับ
คุณเป็นรัฐมนตรีคุณรู้ว่าคนไทยติดอยู่ที่เขมรห้าถึงหกพันคน แล้วผมเชื่อว่าข้อนน่ะถูกหลอกไป
เออครับ
อ่ะไอคนที่อาสาเข้าไปทำงานก็ปล่อยมันมันก็ต้องรับชะตากรรมมันเองแต่ถ้าถูกหลอกถูกหลอกไปต้องเห็นใจเขา
เออ เออ อืม
อย่างน้อยในนามของรัฐบาลน่ะที่คุณต้องดูแลประชาชนประชาชนไทยที่ไปติดอยู่ใน
อืม
ท่ามกลางพี่ก็เห็นภาพใช่ไหมฮะสแกมเมอร์ทรมานกันทีโอ้โหเอาไฟฟ้าช็อตเคี่ยนมั่งเอาเอาสายล้างสายเขาเรียกสายฉีดก้นผมน้องเขาเล่านะเอาสายฉีดก้นเคี่ยนเคี่ยน
ใช่ครับ โอ้โห เออ ครับอ่าอ่า
แล้วมีเขาบอกว่าก็เห็นคนไทยเนี่ย
เออ
ถูกเอาสายไฟฟ้าน่ะมัดตามมือตามมันจะมีเขาเรียก เขาเรียกอะไรที่ยึดข้อมือไว้เอาสายไฟรัดแล้วเสียบปลั๊กให้เห็นตายต่อหน้าเลยเด็กเขาเล่า
ที่ อ่าใช่ฮะใช่ เออ อ่า
นี่เป็นคนไทยเล่านี่คือชีวิตคนไทย
อ่า
แต่เขาบอกต่างฝ่ายต่างไม่รู้จักกันทุกทุกคนจะถูกทรมานให้ทำงาน
อ่า เออ
แล้วถามว่ารัฐบาลคุณก็รู้นี่ ถ้าบอกว่าคนไทยติดอยู่ในนั้นห้าถึงหกพันคนเนี่ยคุณต้องเข้าไปช่วยเขาสิ
เออ
เฮ้ยคุณมาอยู่ได้ยังไงล่ะถูกไหมฮะ
แล้วแม่งเป็นทหารด้วยเออ
คุณต้องเข้าไปช่วย